สวัสดีครับ ผมหมอมาร์คพนาวันฟาร์มนะครับ ก็มาตอบคอมเมนต์พี่นะครับว่า เรทราคาฝากผสมเพชรพนมรุ้งนะครับ เท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับฝากผสมเพชรพนมรุ้งนะครับ คอกละ 5,500 นะครับ ต่อแม่นะครับ มัดจำ 2,000 บาทนะครับ รับประกันลูกไก่ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ถ้าเกินก็ยกให้หมดนะครับ ในกรณีถ้าไม่ถึง 5 ตัวนะครับ ก็หักออกตัวละ 1,000 นะครับ กำหนดการส่งลูกไก่นะครับ ก็จะส่งประมาณช่วงอายุ 1 เดือนครึ่งถึง 2 เดือน หรือ 2 เดือนครึ่งนะครับ แล้วแต่ความสมบูรณ์ของลูกไก่นะครับ พร้อมทั้งมีการติดกิ๊บปีกนะครับ แล้วก็มีใบประวัตินะครับ รวมทั้งทำวัคซีนให้นะครับ ทั้งหมด 3 โรคนะครับ ไม่รับประกันแม่ไก่ตายทุกกรณีนะครับ แต่ทางฟาร์มนะครับจะดูแลให้ดีที่สุดนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ